หังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวายม
สิบหก
ราชาโน
เมษายน สองห้าหกห้า
ท้าวเวสสุวรรณโน
นะวันนี้รวย
มรณังสุขังอหังสุข
เฮงดังปังรวย หลายๆท่านก็คง
โต นะโม
เดินทางกลับบ้านนะ
พุทธายะท้าวเวสสุวรรณ
ที่ทำงานเนาะ บ้านที่เป็นที่ทำงานหรือว่าสถานที่
โน จาตุมะหาราชิกายัก
ที่ ได้
ขพันตาปัตภูริโต
ทำเกี่ยวกับกิจการงาน นะ
เวสสะภูสะพุท
พ่อแม่พี่น้องทางอีสานก็คงเดินทางกลับ
ธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณ
ตามสถานที่
โน นะโม
ส่วนมากก็เป็นกรุงเทพที่ไป
พุท ธายะอิติปิโส
ทำ กิจการงานกันนะเดินทางปลอดภัยวันนี้เฮงดังปังรวย
ภะคะวายม ราชาโน
วันแห่งโชคลาภ
ท้าวเวสสุวรรณโน
วันแห่งเงินวันแห่งทอง
มรณังสุขังอหังสุขโต
แต่ว่าต้องมีสติปัญญา ในการที่เรา
นะโม
จะซื้อนะให้มันมีโชคลาภ
พุทธายะท้าวเว
นะผู้คนที่หลั่งไหลมากราบปู่ย่าปู่ศรีโธย่าศรีปทุมมา
สสุวรรณ โน จาตุมะ
ณวังนาคินคำชะโนด
หา ราชิกา
ก็เช่นกัน
ยัก
นะร้อยทั้งร้อยก็เรื่องของโชคลาภ
ขพันตาปัตภู
นะ เออ
ริโต
เมื่อวานก็
เวสสะภูสะพุท
ผู้คนหลั่งไหลมาเยอะแยะมากราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชที่วังนาคินคำชะโนด
ธังอะระหังพุทโธ
นะ วันนี้ก็คงเป็นอีกวันหนึ่ง
ท้าวเวสสุวรรณโน
ที่
นะโม
ใจจดจ่อกันนะเพราะว่าเรื่องราวข่าวสารของลอตเตอรี่นั้นก็มีเยอะแยะมากมาย
พุทธายะอิติปิโส ภะคะวายม
มันเกี่ยวเนื่องกับคนไทย
ราชา โน
การที่เราจะไม่พูดเรื่องนี้ก็ไม่ได้
ท้าวเวสสุวรรณโน
นะเพราะว่า
มรณังสุขังอหังสุขโต
เรื่องราวของ นะ ที่เป็น กระแสสังคมหรือ
นะโม พุทธายะ
เกี่ยวเนื่องกับวิถีชีวิตต้องให้สติปัญญาซึ่งกันและกัน
ท้าวเว สสุวรรณ โน
ฉะนั้นจง
จาตุมะ
นะ
หา
พินิจพิจารณาให้ดี
ราชิกายัก
ในการที่เรา
ขพันตาปัตภูริโต
นะ จะซื้อลอตเตอรี่ หรือสิ่งใดๆก็ดี
เวสะภูสะพุท
ดังนั้นผู้ที่ศรัทธาในองค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคราช
ธังอะระหังพุท โธ ท้าวเวสสุวรรณ
จงมีสติปัญญาให้เยอะๆก็อย่างที่บอกเน้นในสัมมาอาชีพ
โนนะโมพุทธายะอิติปิโส
นะ
ภะคะวายม
เทพเทวดาสัมมาอาชีพก็มีการทำความดีนั้นเราจงส่งบุญบารมีให้กับสัมมาอาชีพ
ราชาโน ท้าวเว สสุวรรณโน
แล้วใช้สติปัญญาในการที่เรา
มรณังสุขังอหังสุขโต
นะ จะบริหารเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์
นะโม พุทธายะ
นะเข้าใจไหมเพราะว่า
ท้าวเวสสุวรรณ
คนถ้าขาดสติปัญญาแล้ว
โน จาตุมะ
ทำสิ่งใดๆ มัก
หาราชิกา
จะ มีความเจริญ
ยัก
ได้ช้าหรือว่าแก้วิบากกรรมตัวเองไม่เป็น
ขพันตาปัต ภู ริโต
คือนำความดีบุญบารมีนั้นมาใช้ชาติปัจจุบัน
เวสะภู สะพุท
ไม่ใช่เอาไปใช้ชาติหน้า
ธังอะระหังพุทโธ
มันไม่ได้ดอกเอาชาตินี้นี่ที่กินที่อยู่นี่เป็นกำลังใจให้ผู้ที่ศรัทธาในพ่อปู่ศรีสุโธนาคราช
ท้าวเวสสุวรรณโน นะโม พุทธายะอิติปิโสภะคะวายมรา
เฮงดังปังรวย